อ่ะไปดูความเคลื่อนไหวของพรรคประชาชนกันบ้างนะครับ เห็นบอกว่ามีการปล่อยคาราวานลูกน้ำเค็มนำโดยคุณเท้งณัฐพงษ์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตนายกของพรรคนะครับ รวมถึงคุณธนาธรผู้ช่วยหาเสียงด้วย เห็นบอกว่ามีการทำเป็นเป็นธีมนะ
อืม เป็นกิมมิคค่ะอืม
เออเป็นกิมมิคในการหาเสียงครั้งนี้เป็นเป็นภาพเหมือนกับล้อเลียนจากหนังเรื่อง The Matrix
ค่ะ
แล้วแบมือเนี่ยให้เลือกให้เลือกยา
เออ เม็ดยา
เม็ดยาสองสี ระหว่างสีส้มกับสีน้ำเงิน
โอ
เอ้ อ
แล้วก็เห็นมีหนูกับมีแป้งด้วยนะไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะเป็นเม็ดส้มหรือจะเอาหนูเอาแป้งแบบนี้โอ้โห
มีด้วยใช่ไหม เออ เออ นี่นะฮะอ่ะไปดูกันหน่อยท่านผู้ชมครับสำหรับคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชน และแคนดิเดตนายกของพรรคนะฮะไปพร้อมกับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก็นำผู้สมัครสสปทุมธานีและผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อปีกแรงงานปล่อยรถคาราวานหาเสียงเลือกตั้งโค้งสุดท้ายสายลูกน้ำเค็มนะครับเริ่มต้นจากปทุมธานีไปยังภาคตะวันออกบรรยากาศก็คึกคักเลยนะฮะมีพี่น้องประชาชนนำขนมน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกแล้วก็ส้มเนี่ยมาให้กับหัวหน้าเท้งตั้งแต่เช้านะฮะโดยรถแห่สายนี้เนี่ยก็มีไฮไลท์เป็นรูปของคุณเท้งณัฐพงษ์และแกนนำพรรคในธีม The Matrix นะฮะ
อืม
คือเป็นการล้อเลียนฉากอะฉากในหนังเรื่องนี้มีภาพของคุณเท้งเนี่ยนะฮะแบมือให้เลือกระหว่างมือขวาที่มีเม็ดยาสีส้ม
ค่ะ อืม
และมือซ้ายเป็นเม็ดยาสีน้ำเงินแถมมีแป้งกับหนูอยู่ในภาพนี้ด้วยนะฮะ
อืม
โดยคุณเท้งให้สัมภาษณ์แบบนี้ครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้อยากสื่อสารกับประชาชนว่าเป็นการเลือกนะเหมือนกับเอาเรื่อง The Matrix มามาล้อเลียนว่าต้องเลือกนะระหว่างการเมืองในอดีตกับการเมืองที่จะพาประเทศไทยไปสู่อนาคตเอาฟังหน่อยนะฮะ
สามารถซื้อประเทศได้แล้วนะครับแล้วเราก็เห็นว่าในเรื่องมองในไปในมุมบวกนะครับแต่ยังไงก็ตามทุกๆวินาทีก่อนจะถึงวันเข้าคูหาเราไม่เคยประมาทนะครับถึงแม้ผลโพลตอนนี้เนี่ยจะดีขึ้นตามลำดับแต่ก็ยังมีแคมเปญคาราวานแบบนี้นะครับที่จะเดินทางไปครบทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดผมเชื่อว่าทุกๆคะแนนเสียงทุกๆเขตนะครับล้วนมีความหมายนะครับตอนนี้เนี่ยโจทย์ของเราก็คือต้องการสสในสภามากที่สุดทุกๆเก้าอี้ในสภาจะหมายถึงความมั่นคงมากยิ่งขึ้นในตั้งรัฐตั้งรัฐบาลประชาชนให้ได้ทุกอย่างมีโอกาสเป็นไปได้เสมอนะครับการเมืองในสภาเราก็เคยเห็นในอดีตว่าพรรคที่ชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่งเนี่ยไม่เคยได้เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเลยภายใต้รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ฉบับนี้ครั้งนี้เป็นโอกาสที่ดีที่สุดที่ไม่มีเสียงสวมาโหวตนายกแล้วนะครับเพราะนั้นอยากให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนเชื่อในเสียงประชาชนถ้าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงเนี่ยก็กาส้มสองใบอย่างเดียวเท่านั้นครับมันคือทางออกเอ่อที่เหลือของพวกเราที่เสียงของประชาชนจะมีความหมายมากที่สุด
ผลจะออกมาเป็นยังไงประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอยถูกไหมครับ
เอ่อทุกอย่างอยู่ที่ผลการเลือกตั้งนะครับก่อนจะถึงวันนั้นนะครับถ้าทุกคนไม่อยากเห็นการเมืองแบบเดิมๆอย่างที่ผมบอกครับวิธีปิดประตูนะครับไม่ให้เกิดแบบนั้นก็คือกาส้มทั้งสองใบให้ถล่มทลายเลยครับ
เอ ส่วนที่คุณชูวิทย์นะคะออกมาเปิดโปงอ่านี่ภาพใช่ไหมนี่ มือขวาเม็ดสีส้ม
อ่า
มือซ้ายเป็นเม็ดสีน้ำเงิน แล้วก็มี
แล้วก็มีมีหนู
แป้งเหรอข้างล่าง แล้วก็หนูนะคะเอออ่ะให้เลือกนะ
มีหนูมีแป้งอ่า ครับ
ส่วนอีกประเด็นที่คุณชูวิทย์ออกมาเปิดโปงผู้สมัครสสนะคะของพรรคประชาชนอ้างว่าขาดคุณสมบัติ คุณเท้งบอกว่ามีการปรึกษาฝ่ายกฎหมายแล้วไม่ส่งผลอะไร โค้งสุดท้ายเนี่ยก็ยืนยันว่าเดินหน้าหาเสียงต่อค่ะ
จากผลการสำรวจนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้เราพบว่ามีจำนวนยอดเงินในการเอาไปซื้อเสียงเนี่ยมากที่สุดเป็นในประวัติศาสตร์และถ้าลองคำนวณออกมาคูณต่อจำนวนเขตคูณสี่ร้อยเขตเนี่ยพบว่าเงินแค่หลักหมื่นล้านสามารถซื้อประเทศได้แล้วนะครับแล้วเราก็เห็นว่าในเรื่องของทุนเทาจริงๆเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นหลักหลายแสนล้านถ้าทั่วโลกนี่ไม่รู้มูลค่าความเสียหายเท่าไหร่นะครับที่ไหลทะลักเข้ามาสู่ในประเทศไทยในปัจจุบันด้วยแล้วเราก็รู้ว่าเงินทุนเทาเนี่ยตอนนี้เนี่ย มีส่วนนะครับที่มาพัวพันกับการเมืองไทยนะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลนะครับถ้าคนไทยทุกคนนะครับไม่อยากเห็นนะครับสีเทาเข้ามาครอบครองยึดกุมประเทศโดยเฉพาะเข้ามายึดกุมรัฐสภาที่เป็นศูนย์รวมอำนาจของประชาชนเนี่ยการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับอย่ากาให้กับคนที่มาซื้อเสียงในหมู่บ้านในชุมชนของคุณนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้การเมืองที่ดีกว่าก็ขอคะแนนเสียงให้กับพรรคประชาชนทั้งสองใบครับ